โอเค นี่ตอนนี้ผมจะมาลอง test การ์ดจอนะครับ 3060 Ti นะครับ ตัวนี้เป็นตัว8กิก เท่าไหร่วะ ไม่รู้ ตอนนี้ครับ ดูครับ เพิ่งไปสอยมาหมาดๆครับ 3060 Ti ในปี 2022 นะครับ ว่าจะยังน่าใช้อยู่หรือเปล่าครับ ตัวนี้ ราคาตอนนี้นะครับ ถ่ายไว้ครับ เผื่อปีหน้าขึ้นหรือว่าลง ตอนนี้ราคานี่ครับ 34 ครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ใครสนใจ ข้อความหาได้นะครับ 1650 Super นี่ประกัน 2 ปีครับ สภาพเหมือนใหม่ 100% ไม่เคยแกะมาเล่นนะ สวยๆ แจ๋วๆ อ่ะ สักครู่ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Core i5 ครับ 12400 นะครับ i5 72 นะครับ ไม่มี F นะครับ ราคาปี 2022 ครับ แล้วก็บอร์ดผมเป็นตัวนี้ครับ B660M ครับ ราคาตัวนี้ครับ แล้วก็แต่ก่อนผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ บัส 2006 ครับ แรม 16 บัส 2006 ผมมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ แรม 16 เหมือนกันแต่ว่า บัส 3200 ครับ RGB ครับตัวนี้ครับ เพิ่มแสงสีเสียงเข้าไปนะครับ สายก็จะรุงรังหน่อยนะครับ มันเปลี่ยนเคสมาหลายเคสมันก็เลยขี้เกียจจัด ตอนนี้ก็จะมี ตอนนี้ก็เพิ่มมาครับตัวนี้ก็ประมาณ ตอนนั้นซื้อมา 2,000 เท่าไหร่วะ 2,900 หรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 นิดๆมั้ง จำไม่ผิด การ์ดจอประกอบรวมมา แล้วก็จะมี กล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับ แล้วก็ไมค์ไว้ stream หูฟังครับ เมาส์จะเป็นLogitech หมดเลยนะครับ คีย์บอร์ดผมชอบนะครับ ตัวนี้จะมีประมาณ 10 ปุ่มนะครับ 1,590 ครับ ตัวนี้ประมาณ 1,000 ปลายหรือ 2,000 กว่านี่แหละจำไม่ได้ ตัวนี้กันน้ำครับ เอาไปล้างน้ำได้เลย แล้วก็ซื้อ ตัวนี้มาเพิ่มครับ ขยับไปเรื่อยๆครับแต่ก่อนเป็น i5 Gen 10 เฉยๆตัวนี้ขยับเป็น 12 แล้วก็ มีอะไรบ้างเปลี่ยนพัดลม ซิงค์พัดลม แล้วก็มีอะไรวะ HHD 1 TB ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมกันครับ สำหรับตัวเกมนะครับ GTA 5M นะครับ มาดูการปรับภาพนะครับ ประมาณนี้ครับ on off off on ตัวนี้เปิดสุด เกือบหมดครับตัวนี้เอาครึ่งหนึ่งพอ ตัวนี้เป็น very very หมดเลยครับ very high หมดเลย ปรับสุดหมดเลยนะครับ ปรับสุดหมดเลย ตัวนี้ถ่ายจาก กล้อง i11 นะครับ มันจะ ยุ่งยากนิดนึงครับ ความลื่นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมาดูภาพกันครับ โอ้โห ดูความชัดครับ อย่างกับรถจริง โอ้โห ลองขับดูได้ไหมเนี่ย โอ้โหภาพยังลื่นครับ โอ้โห ชิวๆเลยครับบอกเลย ลื่นปึ๊ด โอ้โห สุดจริง โอ้โหประมาณนี้ครับ ดูภาพครับโอ้โห ประมาณนี้ครับ โอ้โห สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราลองเกม อะไรว่า PUBG ดูครับ โอเค มาทดสอบเกมที่2นะครับ คือเกม PUBG นะครับ ตัวนี้ภาพยังไม่ได้ทันได้ตั้งค่าเลยนะครับ ปรับสุดมาเลยเหรอ เอาสูงไปเลย สูงไปเลย เอาสูงสูงสูงหมดเลยนะ เอาตามนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปรับสุดหมดเลย แบบด่วน ดูภาพ ดูภาพ มันก็ ไปซูมสักไกลซะ ได้อยู่แล้วแหละ PUBG เนี่ย ลื่นๆเลยแหละ ดูชุดนะครับ ชุดเป็นชุดอะ เห็นรอยหยักของเสื้อแบบชัดเจนนะครับ โอ้โห สุดๆ ดูครับ ดูเอาครับ จับจับ ได้อยู่แล้วแหละ โอเค สรุปเกมสุดทุกเกมครับผม โอเค รีวิวการ์ดจอ 3060 Ti นะครับ ปี 2022 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาละ <coughs> ปั๊บ